สวัสดีครับมาพบกับอาจารย์สุรแผนหมอดูอินดี้นะ วันนี้อาจารย์ก็จะมา เปิดไพ่ ทำนาย ทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก่อนจะมารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาด คลิปถัดๆไปของอาจารย์นะ มาแล้วก็มาเริ่มต้นที่ราศีเมษก่อน เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ราศีเมษเปิดได้ไพ่อาทิตย์รากพฤกษา ก็ถือว่า ดีเยี่ยมนะทั้งการงานการเงินความรักอะไรก็สมหวังสำเร็จทุกประการก็ระวังใจร้อนนิดนึงด้วยราศีเมษนะ ทำอะไรก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ความรักก็ช่วงนี้ก็ฮอตหน่อย อาจจะมีคนมาชอบมา นั่นอยู่นะราศีเมษนะครับผมการเงินก็ คิดสมหวัง การเงินอันใดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะการเงินได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอนนะราศีเมษ ต่อไปก็ราศีพฤษภนะ ราศีพฤษภ เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็ได้คู่ดาวอังคารพุธคู่วาทะ การงานก็อาจจะมี เรื่อง ทะเลาะวิวาทในที่ทำงานสักหน่อยอาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานเนาะ มีความขยันขยันหน่อยอาจจะขยันสร้างเรื่องนิดนึง การเงินคู่สามสี่คู่วิวาทะนี่ก็ถือว่าเจรจาค้าขายคล่องนะการเงินความรัก ก็อาจจะมี ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะอาจจะมี คนยุแยงตะแคงรั่วนะก็ อย่าเป็นคนหูเบานะราศีพฤษภในเรื่องความรัก ต่อไปก็ราศีมิถุนนะ ราศีมิถุน เปิดมาได้ไพ่จันทร์มฤตยู ก็ในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ตอมตอมจมใจการงานก็อาจจะต้อง คิด แปลกแยกนิดนึงคิดนอกกรอบนิดนึงนะการเงินก็อาจจะต้อง เก็บเอาเงินเก่ามาใช้นะช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ย อาจจะต้องเอาเงินโกเงินเก็บมาใช้ความรักก็ รอต่อไปคนที่ยังไม่ยังโสดก็ต้องรอไปส่วนคนที่มี รักแล้วก็ อาจจะกล้ำกลืนฝืนทนสักนิดนะครับผม ต่อไปก็ราศีกรกฎ ราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่ที่เปิดมาไพ่แห่งความใต้ การงานก็อาจจะได้เริ่มงานใหม่นะหรือ ได้เริ่มงานใหม่ออกคิดจะลาออกจากที่ทำงานการเงินก็ อาจจะมีอะไรใหม่ๆนะต้องสูญเสียก่อนถึงจะได้เงินก้อนนะ ส่วนความรักก็อาจจะมีรักครั้งใหม่ เกิดขึ้น หรือไม่ก็อาจจะความรักอาจจะไม่ราบรื่นนะสำหรับราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ ราศีสิงห์นะครับผม ราศีสิงห์เปิด มาได้ไพ่ จันทร์พุธนะเป็นคู่มิตรราศีสิงห์นี่ก็ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็การงานสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะ มีคนมีมิตรคอยช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลือ การเงินก็หยิบยืมใครการเงินคล่องสภาพคล่องดีมาก สำหรับราศีสิงห์ความรักก็คนที่โสดก็อาจจะมีคนมาปิ้งปังนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็สวีทกันสวีทสวีทหวานกันนิดนึงอ่านะสำหรับราศีสิงห์ถือว่า ดีนะครับไพ่ใบนี้ราศีกัน ราศีกันนี่เปิดไพ่มาเสามฤตยูนะ ราศีกันนี่ก็ สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ก็อาจจะคิดมากกังวลนิดนึง นะคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ อา อาจจะ การงานก็ ต้องแก้ไขงานเก่าๆที่ค้างค้างคาคาอยู่นะ ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยด้วยดีการเงินก็ ถือว่าได้เงินมาแต่ก็มีมีภาระที่ต้องใช้จ่ายเยอะอาจจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับ ครอบครัวอะไรประมาณนี้ส่วนความรัก ความรักก็ยังไม่หวานหวานชื่นสักเท่าไหร่นะก็ คนที่โสดอยู่ก็ยังไม่มีคู่นะส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วก็กำขึ้นฝืนทนเหมือนกันนะ ต่อไปราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้ เปิดไพ่มา ได้คู่ดาวพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำราศีตุลก็ถือว่าดีการงานก็ ไหลราบรื่นเหมือนน้ำนะ มีคนคอยช่วยเหลือดีนะเป็นคู่ธาตุมีความมั่นคงในหน้าที่การงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ส่วนการเงินก็ มั่นคงดีได้เงิน ไม่ขาดสายนะไม่เงินไม่ขาดมือในเดือนพฤษภาคมนี้ความรักก็อาจจะได้พบคู่นะสำหรับคนที่โสด ส่วนคนที่ไม่โสดก็ความรักก็สดใส นะปิ๊งปังกันนะ ราศีพิจิกนะ ราศีพิจิก ในเดือนพฤษภาคมนี้เปิดมาได้ไพ่ประเกต ก็อาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะการงานก็อาจจะวุ่นวุ่นวายวายนิดนึง ให้ให้ทำบุญ บ่อยๆนะราศีพิจิก การเงินการเงินก็ถือว่าโอเคอยู่ นะเงินไม่ขาดมือแต่ว่า มีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ก็ให้ระมัดระวังหน่อยวางแผนการเงินหน่อยส่วนคนรักคู่ครอง มีโอกาสได้พบเจอคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคู่ครองนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่มีอายุ หรือคนที่มีศีลมีธรรมส่วน คนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วก็ ต้องต้องหมั่นเติมความหวานกันนิดนึงช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยใส่ใจดูแลกันนะ ต่อไปราศีธนู ราศีธนู เปิด ในเดือนพฤษภาคมนี้เปิดไพ่มาได้คู่ดาวอาทิตย์พฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรนะราศีธนูก็ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ว่าหน้าที่การงานการเงินความรัก ถือว่าดีไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะสำหรับราศีธนูก็การเงินก็โอเคการงานก็โอเคความรักก็โอเค มันทำบุญ ทำบุญทำทานบ่อยๆจะดีนะเสริมดวงได้เลยนะ แล้วต่อไปราศีมังกร ราศีมังกรเปิดไพ่ ได้ดาวพฤหัสนะราศีมังกรนี่ พฤหัสผลรับประทานนะ ก็ สิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่ลงทุนไปก็ได้รับผลอันดี การงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอาจจะมีการเลื่อนขั้นปรับ ตำแหน่งปรับเงินเดือนนะการเงินก็ถือว่าโอเคลงทุนไป ลงแรงไปก็ได้ผลกลับมาเป็น กำไรที่งอกเงยขึ้นมานะความรักก็ถือว่ามั่นคงดี สำหรับคนที่ โสดก็อาจจะได้พบเจอคนรักนะซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเราหน่อยนึง คนที่ไม่โสดนะก็ความรักก็โอเคมันชวนกันไปทำบุญก็จะดีนะ ต่อไปราศีกุม ราศีกุมเปิดไพ่มาได้ได้ไพ่แก่ ราศีกุมนี่ก็ ในเดือนพฤษภาคม นี้นะก็อาจจะทำอะไรเชื่องช้านิดนึง ไม่ว่าการงานการงานก็จะเชื่อช้าเอื่อยๆเฉยๆ แต่ก็อยู่นานนะ คนที่คิดจะลาออกก็ไม่ได้ออกหรอกก็จะอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ส่วนการเงินก็ ไปได้เรื่อยๆนะ หรือได้มาก็จ่ายไปการเงินก็ไม่ขาดมือความรักก็ ถ้าคนโสดก็ยังไม่ได้พบเจอใครหรือถ้าพบเจอก็อาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายนะก็ ส่วนคนที่ไม่โสดก็ ถือว่า อยู่กันไปจนแก่นั่นแหละไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรกันนะสำหรับ ราศี กุมก็เรื่อยๆเอื่อยๆนะในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่หวือหวา เอาราศีสุดท้ายราศีมีน ราศีมีนนี่เปิดมาเจอไพ่ จันทร์กับเกตนะราศีมีนก็มีคนช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะอาจจะ ในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะไป มูเตลูนิดนึงอาจจะไปสถานที่แปลกๆนิดนึงวัดวาอารามอะไรแบบนี้ การงานการงานก็มีคนช่วยเหลือ เหมือนมีเทพคอยคุ้มครองการเงินก็ อาจจะ ได้เงินมาแบบฟุกๆนะอาจจะฝันเห็นตัวเลขฝันเห็น ตัวเลขเอาไปซื้อรางวงรางวัลก็อาจจะถูกได้ ความรักความรักก็ได้แต่คนโสดก็ได้แต่ฝันหาถึงความรักหรืออาจจะได้ เดินทางไปพบเจอคนรักในที่สถานที่ไกลๆอ่ะมีโอกาสไป พบเจอคนรักที่ต่างประเทศนะ อ่าครับก็ทั้งสิบสองราศีก็ประมาณนี้ ในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์สุรแผนหมอดูอินดี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ